สวัสดีครับ โอ้ รถใครเนี่ย
สวัสดีครับ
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 ไปไหนนอ
ไป หาเจ้ายักษ์หน่อย
อ่ะไปด้วย
มา
<laughs> อ่ะวันนี้ก็จะพาไปชมเจ้ายักษ์อีกครับ อ่ะเดี๋ยว โอ้ได้รถสวยแท้แล้ว
<laughs> วันนี้ไม่ได้ลงไปถึงที่บ่อนะ
เอา วันนี้
อาจ จะดักอยู่แถวแถวปากทาง
แถวปากทางเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีทางช่องมงคลซาวด์ด้วยนะครับ
ครับผม
อันนี้เราก็ ไปมาหากันตลอดเนาะ
ตลอดครับ
ก็ ฝากช่องน้องใหม่ด้วย
ครับผม
ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงบ้าง รถดั้มบ้างปะปนกันไปเนาะ
ใช่ครับ ปะปนกันไป
ก็ฝาก FC ที่ชมทางช่องนี้ ไม่ว่าจะเป็น FC ของ
บางดำ
เจ้ายักษ์ของผมบองดำอินดี้
ครับผม
หรือของยูทูบเบอร์ดังๆ
ครับ
ทุกท่านก็ ฝากกด Subscribe ให้ช่องมงคลซาวด์ด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ที่หน้าบ่อเนาะ
ครับ นี่ครับ ทางไปหน้าบ่อ มาจากไหนครับนี่
มาจากบุรีรัมย์พอดีไปทำธุระเมื่อเช้า
อ๋อครับ
แล้วไปเจอพอดีไง ไปเจอเจ้ายักษ์
เจอเจ้ายักษ์ด้วย
ใช่เจอเจ้ายักษ์อยู่ที่หน้าร้านเจ๊แคท
เห็นพอดีเลยนี่
ก็เลยได้ลงถ่าย ถ่ายไปถ่ายมาได้อยู่ช่วยงานแกนิดนึง <laughs> แกยกหัวไม่ไหว
ยกมือไม่ไหววะ
<laughs> ใช่
เห็นคลิปอยู่ครับ
ยกหัวไม่ไหวเหมือนคลิปที่ลงไปแล้วแหละนะ
หนักเนาะโอ้ยักษ์จริงๆแล้วนี่
อู้เครื่องเนี่ยสุดยอดเลยเครื่องใหญ่จริงๆนะ
ครับ
สมชื่อของเขาจริงชื่อเจ้ายักษ์นะ
ครับ
แล้วดูจากเจ้าของอะเนาะ
ครับ <laughs> เจ้าของกับรถนี่
<laughs> เจ้าของกับรถอะโอ้คนละไซส์เลย
คนละไซส์เลยครับ
แต่เสียวุฒิเขาทำรถได้ดีได้สวยจริงเท่มาก
เราติดตามไปที่บ่อครับ
มาแล้วครับคันนี้
นี่ครับ ถึงหน้าบ่อแล้วครับ
เราน่าจะจอดรอตรงนี้แหละ
เนี่ยเดี๋ยวเรามาซุ่มอยู่ตรงนี้แหละครับ
ซุ่มวันนี้เป็นมวยซุ่มก่อน
เดี๋ยว ไปแล้วรถเจ๊แคท วันนี้ขอซุ่มก่อนครับ นู่นอูน่าจะจอดแล้วเดี๋ยวพี่ พักเที่ยงแล้วมั้งนี่นะ
พักเที่ยงนะบัว ถ้าพักเที่ยงเราเดินไปก็ได้ มันมีที่จอดอื่นไหมมันลงไม่ได้ไง
บอก
ถ้ามอไซค์มันก็อย่างว่า ตอนนี้ผมก็มาถึง
อ่ะมาถึงหน้าปากทางบ่อแล้วครับ
ทางแล้ว เจ้ายักษ์มาแล้วครับ
อู้นี่แล้วมาแล้วครับเจ้ายักษ์นี่
มากับมงคลซาวด์เหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีครับ
ฝากช่องน้องด้วยนะ
นี่ครับเจ้ายักษ์ครับ สุดยอด
เดี๋ยวเอาอะไรให้ พี่ก่อนครับ
พอดีเสียวุฒินี่ฝากบองดำซื้ออะไรให้ครับ
ไม่เป็นไรพี่เอา นี่ กว่าจะหาร้านเจอร้านที่พี่บอกไม่มีนะ ต้องไปร้านที่แยกกระสังอ่ะ เงียบแล้วพี่
โอ้ใส่ได้แล้วเที่ยวละมั้งวันนี้นี่
ได้แล้วประมาณ8โอเคครับ
เดี๋ยวเดินไปหาที่บ่อ <laughs> โอ้
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
ซื้อดาวมาใส่บังฝุ่นหลังที่ เหยียบขาดวันนั้นนะครับ
อ๋อ นี่ครับ
พอดีไปเจอแกเมื่อเช้าไงแกก็เลยฝากซื้อไปเมืองพอดี
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเราลงไปดูหน้างานแป๊บหนึ่งนะครับเพราะผมมีธุระต่อ
วันนี้มารถ
มารถเก๋งนู่น
เก๋งรถเก๋งจอดนู่น
แล้วก็เดินมากันเดินครับ
รถเก๋งเข้าไปไม่ได้ครับเลยต้องอาศัยรถบัสจึงครับ <laughs> ต้องอาศัยรถบัสจึงเข้าไป
นี่กว่าจะเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
<laughs>
ก็ อยาก ให้กำลังใจพวกผมก็กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยละกันครับผม
นี่ครับ เช่นกันครับ <laughs>
อย่าลืมนะครับ FC บางนำอินดี้นะครับก็ฝากไปกด Subscribe ให้น้องมงคลซาวด์ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่ครับ
ก็ยังไงก็ฝากนี่ครับอีกช่องครับของบองดำอินดี้
สายลุยด้วยกันนะครับ
สายลุยครับตอนนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันครับ
พยายามชวนกันมาถ่ายคลิปบ่อยๆนะนี่ครับ
ครับ <laughs> อาจ
ฝากน้องผมด้วยนะ
พูดไปอาจจะเป็นช่วงนี้เป็นอะไรนะ
ช่วงนี้อาจจะยังพูดไม่ค่อยคล่อง
<laughs> คู่จิ้นอินดี้ครับคู่จิ้น
เอาคู่จิ้นเหรอ
<laughs> คู่จิ้น
ช่วงนี้จะเป็นคู่จิ้นนะครับไปไหนมาไหนด้วย
ครับ ไปไหนไปไหน นี่ขาดกันไม่ได้ครับ
ร้อนมากวันนี้ผมไม่ได้เอาหมวกมานะ
อ่ะเดี๋ยวรอชมที่บ่อเลยครับ
เป็นได้
นี่มาแล้วครับ
ตอนนี้เจ้ายักษ์กำลัง เอาดินจุนะครับไม่รู้จะพักเร็วๆนี้หรือเปล่าเพราะมันใกล้เที่ยงแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอา โอ้คุณตลกเลยครับ
ฝุ่นนี่ก็จุ้ยเลยครับ
ครับ เอา
งานนี้หอยตะลุมครับ
ครับ
นี่ครับพระเอกเมืองช้างครับ
เยอะนะครับหลายเที่ยวเลย
อ้าวเต็มแล้ว
ตอนนี้เราไป สายโอเลย
ไป โอ้โอ้เจอดินทรายครับโอ้ไม่ชมครับว่าจะไหวไหมโอ้โอ้ <laughs>
เกือบแล้วเกือบแล้ว
นี่ครับมีเล่นครับมีเล่น โอ้สับสองเลยครับออกบอลเลย
โอ้
<laughs> สุดยอดครับ
สุดจัดครับ ผมดำซิ่งดินด่วนของเราไม่ธรรมดานะครับ
นี่ครับสุดยอดครับ ดัมซิ่งดินด่วน อ่ะ มาชมการทำงานของเจ้าฮิตาชิต่อครับ
เที่ยวแล้วครับ
อู้ ดินเหลือเยอะเด้นี่ เนาะ ดินเหลือเยอะเด้นี่
เสียดายน้องนนท์กลับ
นี่ครับ
บ้านกรวดไปแล้ว
นี่ครับลอกถึงนู่น สระก็ยังไม่เสร็จครับสระ ฝั่งโน้น
ใครกลับเนาะ
เขาน่าจะลอกด้วยนะครับ นั่นนะ อู้เหลือเยอะเด้นี่
ผมว่า
นี่ครับตรงนี้นี่ลึกอยู่ครับ ได้อีก หลายร้อยเที่ยวแล้วครับ
น่าจะปลูกที่2 ไร่
นี่ครับ เจ้าฮิตาชิวันนี้ใครขับเนาะวันนี้ เสียหนึ่งบ่ ใช่เสียหนึ่งขับไหมนี่ หรือว่าลูกน้องเจแคท